พร้อมแล้วครับคุณหนูสายที่หนึ่ง
ครับสายที่หนึ่งวัดป่างิ้วมหาโหด
ครับ
จุดแล้วนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องระวังอย่าประมาท
ทองแดง
ไปแล้ว
ทองแดงครับทองแดง
ยามาฮ่ายามาฮ่า มอเตอร์ไซค์ เอารับที่หนึ่ง
ไปแล้วครับ
สายที่หนึ่ง
วัดบางโพใน
สายดีรับที่หนึ่ง ครับ
ทองแดง
โอ้โห
พ่อบ้างละ
ครับ
จ้าดีจ้า
สวัสดีครับ
เอา
แดงแดง
วัดอัตสาร
ไปคู่กันเลยครับ
จุดคู่เลยนะครับ
พร้อมแล้วจุดเลย
ไปคู่กันเลย
ครับจุดคู่นะครับอย่าเพิ่งดึงแก
วัดอัธสารเกษตร สิงห์ตะวันออก
ครับเสียงร้ายตะวันออกอัตสารเกษตรคลองห้าคลองหลวงปทุมธานี
คลองห้า พร้อมจุดเลย
ครับที่เราผ่าน อ้าวแดง จุดเลยครับวัดตลาดแย่แล้วครับบ่อทองจุดเลยครับ
เอา วัดตลาดใต้
ไปแล้วครับบ่อทอง
ไปคู่เลย อ้าวบ่อทองไปไหน
พอได้ไหม
นะหลวงพ่ออาจารย์ทรงครับไปแล้วครับ
เอา ไป
เอ้ย
ไป
มา รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวัดเห็นก่อนครับ
รอไม่ได้แล้ว
แดง แดงครับแดง
เอามา
ไอ้รอพอทอ
เออ
ครับวัดเวฬุวัน
อยากจะรู้ว่าสามัคคีจริงหรือเปล่า
จริงครับจริงนะครับ
ขนาดพระยังชกกันปากแตกเลย
เอานั่นพระแย่งชีกันแล้วเลย
เออ
เดี๋ยว อารามผู้ใหญ่รักบางชวด
เออ
คลองห้าคลองหลวงปทุม้ธานีเหมือนกันเสร็จแล้วครับผู้ใหญ่ครับ
เอ ย ใครจะแน่
ไปแล้วครับ
ผู้ชมผู้เชียร์ถอยหลังมาหน่อยนะครับ
เอา วัดสิริจันทาราม
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ไป แล้ว วัด เฮ้ย
หลวงพ่อทองเกลือ
วัดเจดีย์หอย
ด็อกเตอร์พุทธศาสตร์
ด็อกเตอร์
และด็อกเตอร์ หอยหอยมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอา
แดงเลยครับแดงเลย
ปึ้ง
แดงทุกรอบเว้ย
เฮ้ย
เจ็บแย่เลยครับ
ไหนวะ
ไปแล้วเว้ยใครจุดได้ไปก่อนเลยลูกบางโกติละ
นี่วัดบางกุดีทอง
ครับบางกูดีทองมาเป็นสองรองใครเหมือนกัน
โอ้ยหลวงพ่อยังอยู่ไม่ได้เลย
ไม่อยู่ไม่ได้ย้ายวัดชินแล้ว
ต้องย้ายไปวัดทินเลย
ครับพระอารามหลวง
แล้วลูกหนูจะดีได้ยังไง
เฮ้ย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  แดงครับแดงแห่งวัดลาด
เสียชู
วัดราชธารามผู้ใหญ่สมปองเกลี้ยงสุทธิ
นี่ ผมบอกเลยถ้าเสียชูมันได้ยอดจะนี้เดี๋ยวให้อีกพันหนึ่ง
มองมองมอง
โอ้ยได้แต่โดนคล้องให้แสนหนึ่ง
เอาเออเด็กชูบอกเดี๋ยวเอาเลยเม็ดห้าสิบนะนายก
เออ
เนี่ยเม็ดห้าสิบเท่ากับวัดป่าโชค
เอาละเสียชู
ไปเว้ยเอาเว้ย
เออ เอา เพิ่มไปห้าพันเลย
ห้าพันแล้วเว้ย
เออ เอา เราเสียชูได้ยอด
โอ้ ย
กิ้งไว้กิ้งไว้
โอ้โห
น้ำส้มน้ำส้ม
มีอะไรครับ
ตีมาจุด
ฮะ
เอา
โคโยตี้มาปีที่แล้วได้
มาแล้ว
เอา
ใจนายก
ท่านนายก
ทำไม
ชาติไปด้วย
ตัว
นะ
พี่ดูไอ้
หนู
ครับ
เอาเลิกเอาชัย
เดี๋ยวปีหน้าจะไม่ได้สมรสนะลูกเออ เอ็งจำเบอร์ได้ไหมศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่ง
ฮะ ครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดแปด
ครับ
เออลุงชาญ
อ่าจำมาศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดแปดจดเบอร์ไว้
โทรศัพท์ได้เลย
ครับเฉพาะโคโยตี้อย่างเดียวนะคนอื่นไม่เกี่ยว
เปล่า ขาดค่าอาหาร
อ๋อ
เออ
ไปบ้านมันมองเห็นหลังสีฟ้าด้วยนะนายก
เจ้า เออ
นู่นบ้านไอ้อิฐเจ้าของสาย
เออ
ใกล้ๆมา
เอาวัดโสธาราม
คู่กับวัด
พร้อมแล้วจุดเลย อ่า
บางหัวไทย
ไป มาวัดไทย
ไป เฮ้ย
เฮ้ย